สวัสดีครับ วันนี้เป็นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ หน่วยที่ ห้า รูปสามเหลี่ยม วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต สอง ครูผู้สอนนายกรศิลป์ kengkhetrkij ความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม ความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมหาได้จากผลบวกของความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยม ตัวอย่างที่หนึ่ง ให้หาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมกขค ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ จากรูปที่นักเรียนได้เห็นนะครับ ก็จะพบว่ารูปสามเหลี่ยมนั้นกำหนดความยาวด้านทั้งสามมาให้นะครับ ส่วนของเส้นตรงกขก็ยาวหกเซนติเมตร ส่วนของเส้นตรงขคก็ยาวแปดเซนติเมตร และส่วนของเส้นตรงกคก็ยาวสิบเซนติเมตร นะครับ ทีนี้มาดูวิธีทำนะครับ เราก็จะเขียนว่าความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมกขค นะครับ มีค่าเท่ากับนำความยาว ส่วนของเส้นตรงกขบวกความยาวของส่วนของเส้นตรงขค แล้วก็บวกกับความยาวของส่วนของเส้นตรงขก นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำตัวเลขเข้าไปแทนค่าความยาวแต่ละด้านนะครับสำหรับรูปนี้ก็จะได้เป็นหกบวกแปดบวกสิบ นะครับ รวมกันก็เป็นยี่สิบสี่เซนติเมตร แล้วเราก็มาสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมกขค เท่ากับยี่สิบสี่เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตอบเลขไทยว่ายี่สิบสี่เซนติเมตร ตัวอย่างที่สอง ให้หาความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมที่หายไปว่ามีค่าเท่าไหร่ นะครับ จากรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้นะครับ ถ้านักเรียนสังเกตให้ดีนะครับ ก็จะรู้ว่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับ เนื่องจากมีการกำหนดเรขาคณิตเป็นขีดเล็กๆนะครับ ลงไปที่ด้านประกอบมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ แล้วก็มีด้านที่เป็น ฐานยาว สิบห้า เมตร โดยรูปนี้กำหนดความยาวรอบรูป มาให้เป็น สามสิบสาม เมตร แล้วก็จะเห็นว่ามีด้านที่มีตัวอักษรตัว x นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงให้เราหาความยาวด้านที่หายไปก็คือด้านที่มีตัวอักษร x นี่นะครับ นะครับ วิธีการทำก็คือเราก็ว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับ เพราะฉะนั้นจึงมี ด้านที่มีความยาวเท่ากันสองด้านนะครับ จากในรูปก็คือด้านที่มีตัวอักษร x เนี่ยนะครับ ยาวเท่ากัน นะครับ จากการกำหนดเรขาคณิตที่มีขีดสองขีด นะครับ ดังนั้นเราก็กลับมาที่เรื่องของความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม ก็เกิดจากการนำความยาวด้านทั้งสามรวมกัน ก็จะมี x บวก x บวกสิบห้านะครับ ตัว x ก็เป็นตัวอักษรแทนตัวเลขนะครับ ซึ่งในที่นี้เขาให้เราหา เพราะนั้นเราก็จะมีตัว x อยู่สองตัว เพราะมีตัว x อยู่สองด้าน นะครับ ซึ่งกำหนดความยาวรอบรูปมาแล้วว่าเท่ากับสามสิบสามเมตร เพราะนั้นก็จะกลายเป็นว่า x บวก x บวกสิบห้า เท่ากับสามสิบสาม นะครับ จากนั้น นะครับเลขสิบห้านะครับ เราอยู่ฝั่งนี้มันก็ เกินนะครับ เราก็ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นให้มันเป็นเครื่องหมายลบ นะครับ ก็จะได้สามสิบสามลบออกไปสิบห้านะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหลือ x บวกกันสองตัว นะครับ x บวก x ก็จะเท่ากับ สิบแปด นะครับ มาจากที่เอา สามสิบสาม ลบไป สิบห้า ก็เหลือ สิบแปด หมายความว่าเราจะต้องหาเลขนะครับที่เหมือนกัน สอง ตัวบวกกันได้ สิบแปด นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะคิดได้แล้วก็คือ เก้า นะครับ แต่ทีนี้วิธีการคิดอีกแบบหนึ่งในสำหรับพี่มอต้นเขาก็จะบอกว่า อ๋อ x สอง ตัวบวกกันมันคือ สอง เอ็กซ์ นะครับ เพราะนั้นครึ่งหนึ่งของ x ครึ่งหนึ่งของ สอง เอ็กซ์ นะครับ ก็เอา สิบแปด หาร สอง ก็ได้ x เท่ากับ เก้า เหมือนกัน แต่เราคิดแบบประถมก็คือหาเลข สอง ตัวที่เหมือนกันแล้วบวกกันได้ สิบแปด นะครับ x ก็จะเท่ากับ เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมที่หายไปทั้งสองด้านก็จะยาวเท่ากับ เก้า เมตร นะครับคำตอบก็ตอบเป็นเลขไทยอีกทีหนึ่งว่า เก้า เมตร ตัวอย่างที่สาม ที่ดินแห่งหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมมีด้านทั้งสามยาว สิบห้า เมตร ยี่สิบ เมตร และ สิบแปด เมตร ต้องการทำรั้วลวดหนามล้อมรอบ ห้า ชั้น จะต้องใช้ลวดหนามอย่างน้อยกี่เมตร นะครับ อันนี้ที่ดินรูปสามเหลี่ยมนะครับ เวลาทำโจทย์เรื่องเรขาคณิตนะครับ โจทย์ปัญหาสิ่งที่นักเรียนควรจะทำประกอบกับการทำโจทย์ปัญหาก็คือ เรื่องของการวาดรูปคร่าวๆ รูปสามเหลี่ยมอันนี้เราก็วาดขึ้นมาเลย นะครับ อย่างน้อยเราก็รู้แล้วมันเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ไม่เท่านะครับ แล้วก็นำตัวเลขใส่ลงไป นะครับ ก็จะได้รูปสามเหลี่ยมหน้าตาประมาณนี้ จากนั้นเราก็มาแก้ปัญหานะครับ ก็ วิธีทำนะครับ ก็เวลาทำโจทย์ปัญหาเราต้องเขียนข้อความประกอบโจทย์ที่มีตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับโจทย์ เพื่อนำมาแก้ปัญหาครับสำหรับบรรทัดแรกอันนี้ก็จะเขียนว่าที่ดินแห่งหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม มีด้านทั้งสามยาว สิบห้า เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร แล้วก็ยาว สิบแปด เมตร นะครับ ก็เป็นตัวเลขตามที่โจทย์ให้มานะครับ จากนั้นอีกข้อความหนึ่งที่มีความสำคัญกับการทำโจทย์ข้อนี้ก็คือ เขาต้องการทำรั้วลวดหนามนะครับ ล้อมรอบทั้งหมด ห้า ชั้นนะครับ ก็คือ ห้า รอบ นะครับ เท่าจริงก็คือ ห้า รอบนะครับ แต่ว่าคงทำเป็น ห้า ชั้นก็หมายความว่าเรียงขึ้นไปชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามให้มันมีความสูงเพิ่มขึ้นไป นะครับ ต้องใช้ลวดหนามอย่างน้อยเท่าไหร่ ก็นำห้าไปคูณกับความยาวรอบรูป ซึ่งก็คือในวงเล็บก็คือ สิบห้าบวกยี่สิบบวกสิบแปด นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ ห้า คูณกับ ห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ไปทดเลขด้านนอกออกมาก็ได้ ห้าสิบสาม ก็คูณกับ ห้า แล้วผลลัพธ์ก็คือ สองร้อยหกสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ลวดหนามอย่างน้อย สองร้อยหกสิบห้า เมตรนะครับ ในการล้อมรอบที่ดิน นี้นะครับ ให้ได้ลวดหนาม ห้า ชั้น ก็จะตอบเลขไทยนะครับ สองร้อยหกสิบห้า เมตร